รางวัลที่หนึ่ง หกสามเก้าสองสามห้า งวดหน้า 30 ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูเลย สวัสดีครับ ช่องหวยดังงวดนี้เลขเด็ดแม่นๆ ของแท้อย่าลืมติดตามที่ช่อง YouTube เท่านั้นครับ สำหรับวันนี้ครับเรามาดูสูตรคำนวณ รางวัลที่หนึ่ง อันดับแรกเรามาดูสูตรที่ใช้คำนวณก่อนครับ สูตรที่ใช้คำนวณครับจะมีอยู่ทั้งหมดหกสูตรนะครับ เริ่มตั้งแต่สูตรที่หนึ่งครับใช้หลักหมื่นบวกสิบบน บวกสิบบนบวกสิบบน บวกหน่วยล่างและบวกสองคงที่ครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่น บวกหลักร้อยบวกหลักร้อย บวกหลักร้อยบวกหน่วยบน จากนั้นบวกสองคงที่เช่นเดียวกัน สูตรที่สามครับใช้หลักแสน บวกหลักแสนบวกหลักหมื่น บวกสิบบนบวกสิบบน บวกสองคงที่ครับ สูตรที่สี่นะครับใช้หลักหมื่น บวกหลักพัน บวกสิบบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างและ บวกสามคงที่ ต่อมาครับสูตรที่ห้า ใช้หลักหมื่น บวกหลักร้อย บวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่างบวกสามคงที่ครับ สูตรสุดท้ายสูตรที่หก ใช้หลักพันบวกหลักพัน บวกหลักพัน บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง และบวกสี่คงที่ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณ และตรวจสอบสูตรพร้อมกันครับทั้งหมดหกสูตรนี้ ไปดูกันเลยครับ จากทั้งหมดหกสูตรนะครับตัวเลขที่เรา นำมาใช้ในการคำนวณเป็นรางวัลที่หนึ่งจากงวดที่ผ่านมา ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เลขที่ออกครับรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด เลขล่างเก้าห้าครับ นำมาเขียนไว้ทั้งหมดหกสูตรครับ เริ่มตั้งแต่สูตรที่หนึ่งครับ ใช้หลักหมื่น เลขสี่ บวกด้วยสิบบนครับ สามครั้งนะครับเลขสาม จากนั้นบวกหน่วยล่างครับเลขห้า และบวกค่าคงที่ของสูตรครับสองคงที่ รวมผลเลขที่ได้ครับ สี่บวกสามบวกสามบวกสามบวกห้าบวกสอง ได้เท่ากับยี่สิบ จากนั้นเราจะใช้เลขตัวท้ายในหลักหน่วยครับตัวเดียว เป็นเลขศูนย์ออกมา จากสูตรที่หนึ่งครับ สูตรที่สองนะครับใช้หลักหมื่น คือเลขสี่ บวกด้วยหลักร้อยครับทั้งหมดสามครั้งเลขศูนย์ บวกหน่วยบนนะครับเลขเจ็ด และบวกค่าคงที่ของสูตรครับเลขสองคงที่ รวมตัวเลขทั้งหมดครับ สี่บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ บวกเจ็ดบวกสองเท่ากับสิบสามนะครับ เหมือนเดิมครับใช้หลักหน่วย ได้เลขสาม จากสูตรที่สอง สูตรที่สามครับใช้หลักแสนสองครั้ง เลขศูนย์ ต่อด้วยหลักหมื่นเลขสี่ บวกสิบบนครับสองครั้งเลขสาม และบวกค่าคงที่ของสูตรนะครับสองคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ทั้งหมดครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่ บวกสามบวกสามบวกสอง ผลรวมเป็นสิบสองครับ ดังนั้น ได้หลักหน่วยคือเลขสอง ในสูตรที่สามครับ ถัดมานะครับสูตรที่สี่ สูตรที่สี่จะใช้หลักหมื่นครับเลขสี่ บวกด้วยหลักพัน เลขห้า ต่อด้วยสิบบนนะครับเลขสาม บวกหน่วยบน เลขเจ็ดครับ และบวกหน่วยล่างนะครับเลขห้าครับ จากนั้นบวกค่าคงที่ของสูตรสามคงที่ รวมตัวเลขทั้งหมดครับ สี่บวกห้าบวกสามบวกเจ็ดบวกห้าบวกสาม เท่ากับยี่สิบเจ็ด ได้เลขหลักหน่วยครับออกมา เป็นเลขที่คำนวณได้คือเจ็ดครับ และสูตรที่ห้า หลักหมื่นเลขสี่ บวกด้วยหลักร้อยเลขศูนย์ บวกด้วยสิบบนครับเลขสาม ต่อด้วยหน่วยบนเลขเจ็ด บวกสิบล่างเลขเก้าครับ และค่าคงที่ของสูตรนะครับสามคงที่ รวมครับตัวเลขที่ได้ สี่บวกศูนย์บวกสามบวกเจ็ด บวกเก้าบวกสาม เท่ากับยี่สิบหกครับ เราใช้เลขหลักหน่วยเช่นเดิมครับ คือเลขหกครับที่ได้ออกมาในสูตรที่ห้า และสุดท้ายสูตรที่หก ใช้หลักพันครับสามครั้งเลขห้า ต่อด้วยหน่วยบนเลขเจ็ด บวกด้วยหน่วยล่างเลขห้า และค่าคงที่ของสูตร สี่คงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้ ห้าบวกห้าบวกห้า บวกเจ็ดบวกห้าบวกสี่ เท่ากับ สามสิบเอ็ดครับ เราจะได้เลขหลักหน่วยครับออกมาคือหนึ่ง ครบหกสูตรนะครับเรานำเลขที่ได้ครับจากการคำนวณมา เรียงครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง ตามนี้ครับ จากนั้นมาตรวจสอบกับรางวัลที่หนึ่ง ที่ออกในงวดต่อมานะครับ งวดต่อมาเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน ออก ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง ตรงๆครับทั้งหกตัว งวดที่หนึ่ง ต่อมาครับ นำรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดต่อมา วันที่สิบหกพฤศจิกายนครับ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง ล่าง ห้า เจ็ด ครับเรานำมาคำนวณตามสูตรเดิม ทั้งหมดหกสูตรนะครับเช่นเดียวกัน เริ่มสูตรที่หนึ่งครับ หลักหมื่นเลขสาม บวกด้วยสิบบนสามครั้งครับเลขหก บวกหน่วยล่างเลขเจ็ด และค่าคงที่ของสูตรสองคงที่ รวมผลลัพธ์ที่ได้ครับ สามบวกหกบวกหกบวกหกบวกเจ็ดบวกสองเท่ากับ สามสิบ ใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วยครับตัวเดียวเป็นเลขที่คำนวณได้คือ ศูนย์ ต่อมาสูตรที่สองใช้หลักหมื่น เลขสาม บวกด้วยหลักร้อยครับสามครั้งเลขเจ็ด บวกหน่วยบนเลขหนึ่ง และบวกค่าคงที่ของสูตรนะครับเลขสองคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ สามบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกหนึ่ง บวกสองเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ได้เลขตัวท้ายหลักหน่วยครับเลขเจ็ด ต่อมาสูตรที่สามครับ ใช้หลักแสนสองครั้งเลขศูนย์ บวกด้วยหลักหมื่นนะครับเลขสาม บวกสิบบนสองครั้ง เลขหกครับ และค่าคงที่ของสูตรนะครับสองคงที่ รวมตัวเลขทั้งหมดครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกสามบวกหกบวกหก บวกสองได้เท่ากับ สิบเจ็ดครับ ใช้เลขหลักหน่วยครับ เลขเจ็ด ถัดมา สูตรที่สี่ครับใช้หลักหมื่นเลขสาม บวกด้วยหลักพันเลขสองครับ บวกสิบบนเลขหก บวกหน่วยบนเลขหนึ่ง จะนำบวกหน่วยล่างเลขเจ็ดครับ และค่าคงที่ของสูตรนะครับ สามคงที่ ครบตามสูตรครับเรานำตัวเลขที่ได้ทั้งหมด รวมกัน สามบวกสองบวกหกบวกหนึ่งบวกเจ็ด บวกสามเท่ากับยี่สิบสอง ใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วยตัวเดียวครับ เลขสอง ถัดมาสูตรที่ห้าหลักหมื่นเลขสาม ต่อด้วยหลักร้อยเลขเจ็ด บวกสิบบน เลขหกครับ บวกหน่วยบนเลขหนึ่ง บวกสิบล่างเลขเจ็ดครับ และค่าคงที่ของสูตรนะครับสามคงที่ รวมตัวเลขครับ สามบวกเจ็ดบวกหกบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกสาม เป็นยี่สิบห้า จะได้หลักหน่วยนะครับออกมาคือ ห้า สุดท้ายครับสูตรที่หก หลักพันสามครั้งเลขสอง บวกด้วย หน่วยบนเลขหนึ่งครับ บวกหน่วยล่างเลขเจ็ด และค่าคงที่ของสูตรสี่คงที่ ครบนะครับตามสูตรเรานำตัวเลขทั้งหมดรวมกันครับสองบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกเจ็ด บวกสี่เท่ากับ สิบแปด ดังนั้นได้เลขแปดครับ ตัวสุดท้าย ทั้งหมดหกตัวครับเรานำตัวเลขที่ได้จากหกสูตร มาเรียงครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด มา ตรวจสอบกับเลขที่ออกครับเป็นงวดต่อมารางวัลที่หนึ่ง วันที่หนึ่งธันวาคมออก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด ตรงทั้งหกตัวครับ เป็นงวดที่สอง ต่อไปครับ นำรางวัลที่หนึ่งครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมาคำนวณต่อ งวดที่สาม รางวัลที่หนึ่งคือศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด เลขล่างแปด สองครับ เช่นเดิมครับเรานำมาคำนวณทั้งหมดหกสูตรเดิม สูตรที่หนึ่งครับ หลักหมื่น เลขเจ็ด บวกด้วยสิบบนนะครับ สามครั้งครับเลขห้า ต่อด้วยหน่วยล่างเลขสอง และบวกค่าคงที่ของสูตรครับสองคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ เจ็ดบวกห้าบวกห้าบวกห้าบวกสองบวกสองเท่ากับยี่สิบหก ใช้เลขหลักหน่วยครับ ของผลรวมเลขหก สูตรที่หนึ่ง ต่อมาสูตรที่สองครับใช้หลักหมื่นเลขเจ็ด บวกด้วยหลักร้อยสามครั้งเลขสอง และ หน่วยบนเลขแปดครับ จากนั้นบวกค่าคงที่ของสูตรสองคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ เจ็ดบวกสองบวกสองบวกสองบวกแปด บวกสองเท่ากับยี่สิบสาม ได้เลขสามครับหลักหน่วยที่ได้ ต่อมานะครับสูตรที่สาม ใช้หลักแสนเลขศูนย์ สองครั้งครับ บวกด้วยหลักหมื่นเลขเจ็ด บวกสิบบนอีกสองครั้งเลขห้านะครับ และบวกค่าคงที่ของสูตรสองคงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้ ศูนย์บวกศูนย์บวกเจ็ดบวกห้าบวกห้าบวกสอง เท่ากับสิบเก้าครับ ใช้เลขตัวท้ายในหลักหน่วยครับ เลขเก้า จากนั้นสูตรที่สี่ครับใช้หลักหมื่นเลขเจ็ด บวกด้วยหลักพันเลขเจ็ด ต่อด้วยสิบบนเลขห้า บวกหน่วยบนเลขแปด บวกหน่วยล่างนะครับสองครั้งเลขสอง และบวกค่าคงที่ สามคงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้ทั้งหมดครับตามสูตรเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้า บวกแปดบวกสองบวกสาม เท่ากับสามสิบสอง ได้หลักหน่วยครับ เลขสองครับ สูตรที่ห้า ใช้หลักหมื่นเป็นเลขเจ็ด ต่อด้วยหลักร้อย เลขสอง บวกด้วยสิบบนเลขห้า บวกหน่วยบนเลขแปด จากนั้นบวกสิบล่างเลขแปด และบวกค่าคงที่ของสูตรครับสามคงที่ รวมตัวเลขที่ได้นะครับ เจ็ดบวกสองบวกห้าบวกแปดบวกแปด บวกสามเท่ากับ สามสิบสามครับ ได้ตัว หลักหน่วยออกมาคือเลขสาม สูตรสุดท้ายครับสูตรที่หก ใช้หลักพันสามครั้งเลขเจ็ด ต่อด้วยหน่วยบนครับเลขแปด บวกหน่วยล่างเลขสอง และค่าคงที่ของสูตร สี่คงที่ รวมทั้งหมดครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกแปดบวกสองบวกสี่เท่ากับ สามสิบห้าครับ ดังนั้นในสูตรที่หกครับได้เลขห้ามา ครบทั้งหมดหกสูตรนะครับเราจะได้ตัวเลขออกมาหกตัวนำเลขที่ได้ครับมาเรียงครับ หก สาม เก้า สอง สาม ห้า และ เลขที่ออกครับงวดต่อมา รางวัลที่หนึ่งงวดถัดมาออก หก สาม เก้า สอง สาม ห้า ทั้งหกตัวตรงครับ งวดที่สาม จากทั้งสามงวดนะครับเรา คำนวณได้หกตัวตรง ใช้สูตรในชุดนี้ครับมาคำนวณเพื่อหางวดต่อไป โดยใช้รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกธันวาคมครับ เพื่อหางวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้ครับ หก สาม เก้า สอง สาม ห้า รางวัลที่หนึ่งล่างแปด สามนะครับ สูตรที่หนึ่งครับหลักหมื่น เลขสาม ต่อด้วยสิบบนสามครั้ง เลขสาม บวกหน่วยล่างเลขสามเช่นเดียวกัน จะนำบวกค่าคงที่ของสูตรสองคงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้ สามบวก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 สามและบวกสองเท่ากับ สิบเจ็ด ได้เลขหลักหน่วยคือเลขเจ็ด ต่อมาสูตรที่สองครับใช้หลักหมื่น เลขสาม ต่อด้วยหลักร้อยสามครั้งเลขสองครับ บวกหน่วยบนเลขห้าครับ และบวกค่าคงที่ของสูตรนะครับสองคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ สามบวกสองบวกสองบวกสองบวกห้าบวกสองเท่ากับ สิบหกครับ ได้เป็นเลขหกครับสูตรที่สอง ต่อมานะครับสูตรที่สามใช้หลักแสนสองครั้งเลขหก ต่อด้วยหลักหมื่นครับเลขสาม บวก สิบบนสองครั้งเลขสามครับ และค่าคงที่ของสูตรสองคงที่ รวมตัวเลขทั้งหมดที่ได้ครับ หกบวกหกบวกสามบวกสามบวกสามบวกสองเท่ากับยี่สิบสาม ได้หลักหน่วย สูตรที่สามคือเลขสาม ต่อมานะครับ สูตรที่สี่ครับใช้หลักหมื่นเลขสาม บวกด้วยหลักพันเลขเก้า สิบบน เลขสามครับ หน่วยบนเลขห้า และหน่วยล่างเลขสาม จากนั้นบวกค่าคงที่ครับสามคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ทั้งหมด สามบวกเก้าบวกสามบวกห้า บวกสามบวกสามเท่ากับ ยี่สิบหกครับ จะได้หลักหน่วยคือหก ออกมานะครับ สูตรที่ห้าใช้หลักหมื่น เลขสาม บวกด้วยหลักร้อยเลขสอง บวกสิบบนครับเลขสาม บวกหน่วยบนเลขห้า บวกสิบล่างเลขแปด และบวกค่าคงที่ของสูตรนะครับสามคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ สามบวกสองบวกสามบวกห้าบวกแปด บวกสามได้เท่ากับยี่สิบสี่ เลขสี่ครับสูตรที่ห้า สุดท้ายนะครับ สูตรที่หกใช้หลักพันสามครั้งเลขเก้า บวกด้วยหน่วยบนเลขห้า บวกหน่วยล่างเลขสาม และค่าคงที่ของสูตรสี่คงที่ครับ รวมตัวเลขที่ได้ เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกห้าบวกสามบวกสี่ ได้สามสิบเก้าครับ ดังนั้นเราจะได้หลักหน่วยคือเลขเก้า ครบทั้งหกสูตร ตัวเลขที่คำนวณได้ เจ็ด หก สาม หก สี่ เก้า สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ มาสรุปอีกครั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่งครับ จากสูตรสามงวดติดคำนวณได้ เจ็ด หก สาม หก สี่ เก้า งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ